นี่มายำมะกอกันทุกคน ยำมะกอบักหุ่งเหิมเด้อ ไว้ถ้าตำนะคะ มะกอบักหุ่งเหิม ล้างเปลือก ปอกเปลือกแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะสับ สับไว้ถ้าตำนะคะ บักหุ่งเหิมบ้านเฮา นั่น โอ้ สุดยอดเลยนะคะ กำลังพอดีตำ วานสาวเดือนแวะเข้าซื้อ แวะซื้อในร้าน เคยซื้อประจำนะคะทุกคนนะ ร้านนี้ เนื้องามๆ บักหุ่งบ้านเฮา โอ้ แต่ว่ากรอบดีๆ นะทุกคน เอาซื้อมาสองลูกนะ ลูกนึงนะไว้ถ้ากินสุก มันเหิมคักกว่านี้แล้ว เหิมกว่าหน่วยนี้นะ หน่วยนี้กำลังตำ พอดีตำนะ เหิมกำลังตำทุกคนนะ นะคะ สับกันจ้าทีนี้ คลิปนี้ก็จะมาสับมะกอนะคะ จวดๆ ในครัวไว้ถ้าตำเล็กน้อย ตำสู่ลูกสู่เต้ากินยามมื้อเช้า พี่เสี่ยวก็ตำให้เบิด ไผท้องอืดท้องเฟ้อนี่ กินตำมะกอนี่สุดยอดเลยเด้อจ้าเด้อ ท้องอืดท้องเฟ้อจัดเลย ตำกระท้อน ตำมะขาม ตำมะกอ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้เบิดนะคะ บรรดาตำๆ นี่ อ่ะ ซอยแบบที่นี่ เส้นกรอบๆ เส้นน้อยๆ ตำแซ่บ กรอบดีขนาดเลยทุกคนนะคะ ดูนะ ตำแซ่บปานหยังกรอบแบบนี้ นี่นะคะ สับไปเรื่อยๆ โอ้ย แดงดีขนาดเลย กำลังสิสุกนี่ บ่ทันสุกปานใดเด้ พอดีตำเลย บ่เกินมื้อนี้มื้ออื่นก็สุกแล้วค่ะ คันเฮาไว้นะ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน มะละกอ สับมะละกอ สับส่ำนี้ก็พอ ตำส่ำนี้ก็พอ แซ่บคือเก่า ตำน้อยๆ เอาเจาะ ไปละจ้า